Loading new mag!
One op four remaining. Fifteen seconds. Ten seconds left. Five seconds remaining. Time limit reached.
โก้
One op four remaining.
Grenade, be ready. Time to tickle some toes.
Op four eliminated.
บอลต่อแล้วแหละ
เนี่ยมีโดนอีกรอยยิงโดนมันเลย
Reloading!
มีคนมีคนไม่เอา
เลไม่ได้โดนแล้ว
คนไม่เอาเกาะ
Be advised, Op four has located a bomb.
I'm reloading!
Defuser drop
มีเกาะแตะใช่ไหม
คนมาข้างล่าง
มีอีกนะโอเคขวาขวาขวา
Run, but you can't hide.
มันล้มเหรอเปิดมันเปิดใต้กระลา
Activated device. Loading new mag. Swapping mags! Setting the turret!
เอ็ดเค โอ้ยอด ยอด
The defuser is now secured.
Activating Thelma.
One Op four remaining. You located a bomb.
ว่ามันอยู่ไหน
Sequential breaching activated.
Fifteen seconds remaining. Defuser is active, protected at all costs.
Reloading!
Op four eliminated. Friendly mission successful.
ตั้งนาน
บันไดตัว
ตายตาย
โอ้ย เฮ้ย เอาว่ะเฮ้ย
โอ้ โอ้กาลีไม่เอาเรื่องเว้ย
ตายตัวแล้ว
ว้าว
ก็เป็นแมนเจอ ก็เป็นแมนเจอ เจอขึ้นมาได้ไปแล้วก็เป็นแมนระวัง
เออตรงนี้เหลือตัวเดียวสินะ
โอ้โหเห็นแล้ว
One friendly remaining. Op four, last operator standing.
อ๋อตรง นี้ตรงนี้ ตรงนี้มีกล้องอยู่ตรงนี้มีกล้องอยู่ ผมดูให้ได้ เฮ้ยมัน
นี่นี่ตรงนี้นี่นี่
เอ็ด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 ตัวสุดท้ายเอ็ด
ขึ้นมาได้ไปแล้วขึ้นมาได้ไปแล้วขึ้นมาได้ไปแล้ว
เอา ไอ้แตกหนีไปละ เฮ้ยเฮ้ยมีหน้าไปเล่นบนแฮท
อ๋อมาเล่นโดนมาเล่นโดน
ปิงให้หลอนปิงให้หลอน
ดึงให้หลอนดึงให้หลอน
มาเล่นโดนมาเล่นโดนมาเห็นนะแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละปิงให้หลอนเฮ้ยเฮ้ยล้นล้นล้น
ถ้าเกิดถ้า ถ้าเกิด โอนลนถ้าเกิดมีคะแนนปิงนะเฮียได้ละห้าร้อยแล้วเมื่อกี้ ปิงรัวๆที่จะลืมปั๊ม
เฮ้ยระวังหัวระวังหัวแฮทเปิดแล้วนี่
ปั๊ม ให้เปิดให้เปิดให้เปิดระวังแต่ว่าตัวมันไม่มีอะไรนั้นเหลือแล้วนะ
ตัวมันไม่เหลือเซลมา
ไม่เหลือไอไอเซอร์มาแล้ว
ไปดูเดี๋ยวดูตรงบันไดให้ดูตรงบันไดให้
เซลพวก
Down to fifteen seconds.
อ้าวอ้าว
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
รอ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 ได้รอได้เข้าไปแล้วเข้าไป
Ten seconds left.
เออมันวิ่งไทยมันวิ่งไทย
แล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งออก
Five seconds left.
เอ้ยอะไรครับนั่น อะไร
เย้
Time limit expired.
อยากเห็นว่าอยากเห็นว่าอยากเห็นกล้องว่ะ
ตายตัวตายตัวตาย สวย
ก็ได้ผมหาใครไม่เจอ
กาบีเข้ามาแล้วกาบีเข้ามาแล้ว
เนี่ยผมล็อกรออยู่หน้าออฟฟิศ ผมเล่นอยู่บนแฮท โอเค ตาย
Op four, last stop standing. Friendlies victorious.
ไม่เท่าไหร่
Hostiles eliminated.
โอ้ยคิวอะครับ
เฮ้ยโดนฟังนะจังหวะนี้เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ผมหลบแบบดิจิตอลอีกแล้ว
ไม่รู้จะยิง
<laughs> ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยบันไดก็มีบันไดก็มี
ลิฟต์ลิฟต์ในลิฟต์ในลิฟต์ โอ้โหโอ้มันโถมัน
แตกแตก
ว้าย ตรงผมเลยตรง
Op four last stop standing.
ผมเลย สะดุ้งเลยอ่ะโอ้ เอาไปยิงอะไรนะ
เออตัวท้ายอยู่นี่ตัวท้ายอยู่นี่อ่าบัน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 ไดบันไดข้างหน้าบันไดหน้าบันไดบนหน้า
เอ้ย
The defuser is no longer in your possession.
ไม่ใช่ไม่ใช่ลิฟต์ไม่ใช่ลิฟต์ข้างหน้าข้างหน้า
นั่นแหละซ้ายซ้ายนะโอ้ my god
Friendly, last operator standing.
อ้าว ไม่รู้อะ
ตรงไหน
ขึ้นมาข้างบนแล้ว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  ยังเหรอ
รีบเหรอ
ไม่มี
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ลิฟต์หรอก
มั่นใจอะลิฟต์อีกแล้วเหรอ
มันไม่ใช่ใช่ลิฟต์หรอก
มั่นใจนะมั่นใจนะ
ไม่ใช่บอกแล้ว <laughs> ลิฟต์คนตัว
ลิฟต์ผิดลิฟต์ผิดลิฟต์
นี่ก็
แฟดแฟดปาแฟด
ไม่ใช่ลิฟต์ บูม
ขวา
ขวา
ซ้ายขวาหน้าหลัง
หลังหลังหลัง
Has been recovered. Op four eliminated all friendlies.
เอา
เออ
โอ้แม่งนะ
อยู่ข้างหลังเขาดีกว่า
สวยมากเลย
เนียนเนียนนี่
โหมันแพทเหรอเนี่ยเล่นได้แค่นี้อ่ะแพท
อ๋อเลยเหรอ
Cam in position.
เอ้ยถึงด้วย
เออสวย
ถึงด้วย
เฮ้ยเอาว่ะ
ถึงด้วย
เมื่อกี้คิดจะเก็บเอจะเก็บเอทิ้งเอ้า
เอ้ย
ถึงด้วย
แล้วทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
เอ้า
ประเด็นกล้องเอา
เอาเจอเจอเจอแล้วเจอแล้ว
Cam deployed.
เฮ้ย
ไม่หมายถึงมันมีอันนึงมันมันมันบั๊กเหรอหรืออะไรนะ
มันอยู่ชั้นสองกันหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเออไม่ไม่อย่างงี้
ไม่ไม่ไม่ มันมันมันมีอีกกล้องนึงมันจะมันมีอีกกล้องนึง
ไอ
อุ้ยตายแล้ว
เอาไปพอ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ๋อตายแล้วตายแล้วโอเคตายแล้วตายแล้วไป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 ได้ไปได้ไปได้ไปได้
เอา
เก็บไอ้ไอ้นั่นได้อะไรวะ
โดนน้ำให้โดนน้ำให้
อ้า
ไปสแกนเท้าสแกนเท้าสแกนเท้าเอ้ยแคมเมราแคมเมราแคมเมรา
ยิงยิงแบงลงไปแบงลงไปแบงลงไป ดันดัน
Loading new mag.
อีกแบบกองโจรเกมมิ่ง
เอาไงวะเอาไงวะ
มันแคมป์กันหมดเลยอ่ะมันมันแคมป์กันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ว่ามันผมว่ามันต้องอ้อม ผมว่าตอนแรกมันต้องอ้อม
ใช่
ไปขอตาม ดู
วอลคิลี่มัน ปากล้องเอาไว้แล้ว
ดู pro player เล่นดู pro player เล่น ดูดูดู
โอ้นั่นแหละ คาเวล่าไม่นั่ง
บูท
เดี๋ยวมันล่า
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
บูทบูท วิ่ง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 เข้าเลย
ปาเปิดบอมปาเนียน
เฮ้ยล้ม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 คนล้มคน
สวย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 หลัง
<laughs> แตก
มันดักรอเหรอ
มิล่าล้มมิล่าล้ม
ดาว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 
สวยสวยสวยตายแล้วตายแล้ว
ไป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 มีเท่าไหร่ใช้หมด ขอขึ้น
บุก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 
เพื่อความปลอดภัย
You have located a bomb. Op four last.
ขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวา
บอกแล้ว เห็นไหม
Op four eliminated.
การเอาจริงของเรา
เลย
ไม่ไม่ได้เก่ง
เขาเรียกว่าการเขาเรียกว่าการเอาจริง
ไม่เท่าไหร่
คืออะไร
ไม่เท่าไหร่
เอ้า
เอาหลังกู
เอ้ยโอ้โห
คาเวล่า
หลังผมมันก็ไม่เห็น
อวสานคาเวล่าทุกตาเลยไปเลย
ตามมาถึงนี่เลยเหรอ
ฟิกฟิก skeleton head มันเป็นของปลอม ของผมนี่คุณ robot Indian ของจริง
โอ้ไม่วะ
ยาเรยาเร
เนี่ยเขาเรียกว่าการ อ่าเราปล่อยให้มันปล่อยให้มันแบบว่าดีใจไปก่อนเนี่ย
ครวย ปล่อยให้ตายใจ
เขาเรียกว่าล่อซื้อ
เออเรามันจะมันจะตัด
A bomb must be located and defused.
มันมันมันจะจะตัดเราต้นเกมระวังนะ
เออ กลัวสักหน่อยก็ดี
กลัวสักหน่อยก็ดี
ต้นเกมต้นเกม
นี่ไงตัดเราต้นเกมต้นเกม
เอาไปแดกก่อน
ได้เวลาผมแล้วสินะ ได้เวลาของ
เฮ้ยเกมผมบั๊ก ผมเล็งแล้วผมยังเห็นตะขบไอ้จุดขาวอยู่อะ
ไม่ผมหาจุดผมหาจุดอามารูไม่ได้
<laughs> น่ารุ่นนี้มันมาตายตรงนี้ได้ไงวะใครยิงมันอะ ไม่เราชนะเหรอ
เฮ้ยมันมันแปะแคส
ยอด
เซิลแปะแคสเซิลไว้
You located a bomb.
เฮ้ยเดี๋ยว
You can't hide.
ระวังระวังครับขังครับขังครับขังระวัง
You must recover the defuser.
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากแล้วแตกโดนแตกโดนแตกโดน
เฮ้ยไซเคลียร์ไซเคลียร์
ไปไปไป
Op four last operator standing.
ขวาขวานั่นแหละยิงเออ
Bomb has been located.
ไม่เท่าไหร่
สามแฟน
Op four eliminated.
บอกเลยว่าควาย
ดูดูหนึ่ง สามแฟนเลยนะเมื่อกี้
อู้อู้
<laughs>
ข้างบนไหมข้างบน ข้างบนข้างบนข้างบน
มีแอดอีกตัวหนึ่งผมนี่ก่อน
ห้าสิบวิรอได้รอได้
ใช่บันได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 
ผมดูกล้องตรง supply ตรงข้างหน้าให้
เฮ้ย ข้างบนข้างบนหัว
เฮ้ย
อยู่บนหัวหมดเลยอยู่บนหัวหมดเลย
เสียงมันแบบหลอนมากอะ
ดูตรงบันไดเหลืองบันไดเหลืองบันไดเหลือง ระวังมันเยเกอร์
อยู่หน้าผมเลยนะ
ได้เป็นแอดละตรงนั้น
Op four has located a bomb. You know what to do.
สวย
สวย
ตายดีฟิวดอก
ไปตายไปตาย ตรงบันไดเหลืองน่าจะเป็นแอดคิดว่าจะไฟจากเสียงปืนอะ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้เข้า
ตรงไหนตรงไหน
ประตูหน้าประตูหน้า
Down to fifteen seconds.
นี่นี่นี่ เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วใช้แล้วอีรอดซ้ายซ้าย
เฮ้ยข้าง บนข้างเดียวแต่ว่ามีตัวอยู่ข้างบนสุดท้ายข้าง
Ten seconds to go.
บน
One op four remaining.
ตัวสุดท้ายอยู่ข้างบน ตัวสุดท้ายอยู่ข้างบน
Five seconds left.
เฮ้ยมันมันมันพยายามพยายามจากด้านบน บันไดละบันไดละ
สวย
The time limit has been reached.
ดีครับที่ใส่กบรออะไรอ่ะโอ้ โอ้
ฟิวมันก็เล่นแต่ข้างบนเลยเว้ย คือผมว่า คือผมว่า
มาก pro player
กำลังหลง
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยมันอยู่กับผม
มันไปดอกฮิว
อยู่กับผม
The defuser is no longer in your possession.
โอ้ยเชียแม่งถามมิ่งแดนอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ตายตายตาย
เดี๋ยวผมรอมอสซี่เดินกลับมาแป๊บ ยังไม่ใช่ stun เลยไปเลยนะ ปรับเป็น stun ก่อน
Reload! Track stingers in play.
บอวิ่งออกมาบ้านหรือแบบนี้
เอ้ย
You located a bomb.
มอสซี่อยู่นี่
อ้าว
อยู่ไหนอยู่ไหน
แป๊บนึง มันโอเคผมเข้าละ อุ้ยโอ้โห
เฮ้ย
จังหวะจะ วิ่งออกไปอ่ะคอล็อกแม่งไม่โผล่
Down to one friendly.
หลัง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 
You have been spotted.
โอ้โหยี่แม่งแอบ ซ่อน
Op four eliminated all friendlies.
กำลังจะบอกหลังโต๊ะแม่งไปเล่นหลังโฮโลแกรม
ก็โดนแต่ไม่ตายอันนี้
เฮ้ยคุณถ้ามันเดินยัดมันเดินยัด
พอเลย พอเลยพอเลยพอเลย
ต้าต้านำได้ไหม
ไม่รอกันเหรอ
อุ้ย เอาสารอาหารเย็น
มีปะ
อุ้ยมันทำอะไรอ่ะมันเจาะมั่วไม่ได้ต้องรีบอะ โอ้ยมีคนอยู่ข้างบน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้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 มีตรงนี้มีตรงหลังหลังบังเกอร์ หลังบังเกอร์หลังบังเกอร์
สวย ใช่หลังหลังคิวตรงที่เมื่อกี้ ปิ
One op four remaining.
สำคัญสำคัญสำคัญอยู่ในซ้าย
สวย ครับผ่านครับผ่านอยู่กับมอนเทส้ครับผ่านอยู่กับมอนเทส
เกา อ้าว
Reloading!
เออ
Op four neutralized. Mission successful.
เออ
อุ้ยโอบิน
คอนตี
เฮ้ยน้ำสิ
เฮ้ยพิมพ์ไทยพิมพ์ไทยเอา
เฮ้ยเอาอ่ะ เอาอ่ะ
เอาอะไรอะ
เอาเอา
พิมพ์ไทยพิมพ์ไทย
อะไรอะ อะไรอ่านไม่ออกประเด็นอะ
พิมพ์ไทย
อ่านไม่ออกต้องงงนะอ่านไม่ออก
เฮ้ย ไม่ไม่ใช่ไทยไม่ใช่ไทยไม่ใช่ไทยผมใช้ผมใช้นี่ไทยอยู่มันไม่มันไม่ขึ้นให้